นะครับผมคลิปนี้เรายังอยู่กับ Xiaomi Pad 6 นะครับผมโดยคลิปนี้อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะผมว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำให้ทุกคนได้เห็นนะผมว่าถ้าทุกคนซื้อไปแล้วเนี่ยจะใช้ยังไงให้คุ้มนะผมเราจะมาแกะเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆของตัว Xiaomi Pad หก นี้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะผมเพื่อหลายคนที่กำลังตัดสินใจซื้อ Xiaomi Pad หก แต่ว่ากำลังชั่งใจอยู่ว่าแบบถ้าซื้อไปใช้เนี่ยจะคุ้มหรือเปล่าหรือว่าจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วจะใช้ยังไงให้มันคุ้มดีนะผมดูคลิปนี้เลยว่าตัว Xiaomi Pad หก เนี่ยมันทำงานอะไรได้บ้างหรือว่ามันใช้งานอะไรได้บ้างผมเดี๋ยวเราจะรวมให้ทุกคนได้เห็นในคลิปนี้เลยนะผมเผื่อทุกคนจะได้เอาไปใช้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับจากคลิปที่แล้วนะผมที่หลายคนบอกว่าโชว์ product ไม่เยอะนะผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรามาแก้ตัวนะผมผมก็น้อมรับคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์นะขอบคุณที่บอกกันดีๆแล้วก็ไม่ด่ากันด้วยนะครับผมก็อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวให้เห็นตัวเครื่องชัดๆอีกรอบหนึ่งนะผมหลายที่อาจจะได้ไปเห็นจากหลายคลิปแล้วแต่ว่าในช่องเราเราก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหลังนะผมด้านหลังมันก็จะเป็นแบบว่า อ่าโลหะแผ่นเดียวเลยนะผมแล้วก็มีจุดสามจุดตัวนี้ก็จะเป็นตัวเชื่อมต่อคีย์บอร์ดเนาะซึ่ง Xiaomi Pad หก ตัวนี้นะผมอย่างที่บอกไปว่าเขาสามารถเชื่อมต่อคีย์บอร์ดแล้วก็สามารถเชื่อมต่อปากกาได้ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องที่มีความจุในตัวเครื่องและไม่สามารถเพิ่มได้นะผมโดยที่เขาเนี่ยให้มาเยอะโดยที่มีสองตัวเลือกคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วก็สองร้อยห้าสิบหกเนาะเผื่อใครที่ดูคลิปนั้นแล้วก็อาจจะยังมีคำถามว่าเชื่อมต่อ เอส ดี card ได้หรือเปล่านะครับอ่าด้านหลังก็จะเป็นแผ่นโลหะชิ้นเดียวแบบนี้เลยนะผมเรียบๆหรูๆสวยๆแบบนี้นะผมแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยก็จะเป็นกล้องแบบนี้นะผมที่เขาออกแบบมาที่เขาบอกว่าดีไซน์มันคล้ายกับโทรศัพท์มือถือมากขึ้นนะครับผมโดยกล้องเนี่ยจะเป็นกล้องหนึ่งตัวนะผมกล้องอยู่ที่สิบสามล้านพิกเซลแล้วก็ตัวข้างหลังเนี่ยก็มีแฟลชด้วยนะครับข้างบนตัวนี้นะผมก็จะมีปุ่ม power อยู่ตรงนี้เนาะนี่ก็จะเป็นลำโพงลำโพงเป็นแบบ Dolby Atmos นะครับผมแล้วก็ลำโพงตรงนี้มีสองตัวแล้วก็มีตรงตูดอีกสองตัวนะผมพร้อมกับ Type C นะครับแล้วตัวเครื่องก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยนะครับผมก็จะไม่มีอะไรนะฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวของ อ่ะปุ่มเพิ่มลดเสียงอย่างเดียวนะผมตรงนี้ก็เป็นตัวแท็บปากกาติดนะครับก็สามารถแปะปากกาติดตรงนี้ได้นะนี่ก็คงจะเห็นว่าตรงนี้นะมันจะเป็นนี้เหมือนแบบเฮ้ยที่จิ้มหาซิมหรือเปล่านะผมแต่จริงๆแล้วมันแปะปากกาไว้ตรงนี้ได้นะครับตัวนี้อย่างที่บอกว่าเขามากับพร้อมจอ สิบเอ็ด นิ้วเนาะแล้วก็จอเป็นแบบ สองจุดแปด เค เนาะสามารถดูคอนเทนต์ได้แบบคมชัดมากจะเห็นทั้งคลิปสั้นแล้วก็ตัวของคลิปยาวต่างๆที่เรารีวิวไปให้คนได้เห็นเนาะทั้งเรื่องเสียงเรื่องคุณภาพภาพอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันดีเนาะเดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ต่างๆในตัวเครื่องนี้กันดีกว่าว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับฟีเจอร์แรกนะผมคือเรื่องของการแบ่งจอเนาะทุกคนอาจจะอยากรู้ว่า Xiaomi ตัวนี้เนี่ยมันแบ่งจอได้หรือเปล่าแล้วมันทำยังไงบ้างนะผมวิธีการง่ายๆเลยเราใช้นิ้วสามนิ้วของเราแบบนี้นะผมโดยการถูไปแบบนี้ก็ได้ปื๊ดอย่างนี้แล้วก็เราก็จะเลือกจอได้ว่าแบบเฮ้ยเราจะเปิดจออะไรต่ออีกนะครับก็สามารถใช้งานสองจอได้แบบนี้เลยนะครับผม split screen นะครับผมหรือว่าใครที่อาจจะอยากได้ต้องการหน้าต่างลอยนะผมก็ยังสามารถเปิดได้นะหน้าต่างลอยก็เปิดแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยแล้วก็สามารถมีหน้าต่างลอย ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถเก็บไว้อย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้สามารถแบ่งจอได้เหมือนปกตินะผมเหมือนตัวเครื่องของแท็บเล็ตตัวอื่นนะผมของ Xiaomi เนาะแล้วก็ถ้าทุกคนสงสัยว่าอาใช้แนวนอนอย่างนี้ได้แล้ว แนวตั้งมันใช้ได้หรือเปล่าทุกคนมาดูกัน แนวตั้งเนี่ยมันก็จะแบ่งจอเป็นแบบนี้นะครับผมมันไม่มีแบบแนวตั้งที่แบบเป็นบนล่างส่วนมากมันจะถนัดใช้แนวนอนมากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวยกให้ดูว่ามัน มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะนี่ได้ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแนวแบบนี้นะครับ อีกนิดนึงในเรื่องของการเปิดหน้าต่างลอยหรือว่าการแบ่งจอเนาะสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่าอยากเปิดแค่หน้าต่างลอยนะผมไม่ได้อยากแบ่งจออะไรต่างๆเนี่ยอยากทำงานแบบว่าแค่เปิดภาพมาดูเฉยๆอะไรเงี้ยก็ทำได้ วิธีการไม่ยากนะผมทุกคนสามารถกดที่ไอคอนที่ต้องการเปิดได้เลย แล้วก็มันจะมีคำว่า floating window นะครับผมก็เปิดอย่างนี้ มันก็จะ float ลอยขึ้นมาบนหน้าจอของเราเลย แล้วก็ถ้าปัดเนี่ยมันก็จะเก็บอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็เปิดได้หลายอันพร้อมกันนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมคือมันจะมีความการใช้งานคล้ายกับตัวของ Windows มาก ๆ เลยเนาะ ก็สามารถเปิดหน้าต่างลอยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช้งานไปเรื่อยๆได้เลยทั้งภาพทั้งนู่นนี่นั่นนะครับผมที่ต้องการเปิดใช้ได้เลย ต่อมาคือเรื่องของการ double tap หน้าจอนะผมเพื่อเปิดปิดหน้าจอเนาะเนี่ยแบบเนี้ยแบบให้มันสามารถ double tap อย่างนี้ แล้วก็เปิดแล้วก็ปิดจอแบบนี้ได้นะครับ โดยที่สามารถตั้งค่าได้ผมตัวนี้เรียกว่าแบบสะดวกสบายมาก เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ double tap หน้าจอนะครับ วิธีการไม่ยากนะผมทุกคนไปที่ตั้งค่าได้เลย จากนั้นเนี่ยหาตรงเมนูว่า lock screen จากนั้นเนี่ยมันจะมีคำว่า double tap to wake or turn off screen when device is locked นะครับผมทุกคนสามารถตามปกติมันจะปิดอยู่ทุกคนสามารถเปิดได้เลย จากนั้นเนี่ยเราล็อกหน้าจอใช่ไหมพอเราล็อกหน้าจอเสร็จปุ๊บอะเรา double tap เปิดปิดอย่างนี้ก็จะทำได้เลยนะครับผมง่ายๆเลย ต่อมานะผมเป็นฟีเจอร์สำหรับสายที่อาจจะไม่ได้ชอบความสว่างไสวโอ้โห ชอบเล่นแท็บเล็ตตอนกลางคืนปิดไฟมันแสบตา มันมีโหมดอันนี้ไหม dark mode มันมีหรือเปล่านะผม dark mode ของในตัวนี้เนี่ยก็มีนะผมเราสามารถเปลี่ยนเป็น dark mode ได้ เปลี่ยนเป็น bright mode ก็ได้ หรือว่า light mode ที่เขาเรียกกันนะผมหรือว่าตัวนี้นะเราสามารถ schedule ได้นะครับผมโดยการตั้งเวลาว่าแบบเฮ้ยเราจะแบบ ตั้งเวลาให้มันเปลี่ยนเป็น dark mode ตอนไหน ให้มันเป็น light mode ตอนไหนอะไรเงี้ย โดยที่อาจจะ custom เองก็ได้ตั้งเวลาเองก็ได้ว่ากี่โมงถึงกี่โมง หรือว่าอ้างอิงตามเวลาของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ย มันก็สามารถตั้งค่าได้นะผมในตัวนี้เนี่ยเผื่อใครที่รู้สึกว่าเฮ้ย กลางคืนก็อยากเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำๆเพื่อทำให้สายตาเราไม่แสบมากเกินไปนะ ทุกคนก็สามารถตั้งค่าของตัว Dark Mode ได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะผมคือเรื่องของ refresh rate นะครับผม refresh rate ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะผมว่ามันปรับได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ โดยเราสามารถมาที่ตั้งค่าเหมือนเดิมแล้วก็มาตรงคำว่า display ตรงนี้นะผม โดยทุกคนจะเห็นว่าอ่ามันหน้าจอเดียวกับตัวของการตั้งค่า dark mode เนาะทุกคนก็เลื่อนลงมานิดนึงควรจะเห็นตัวของ refresh rate ตรงนี้นะครับผมคือตัวของ refresh rate เนี่ยผมเราสามารถตั้ง default ได้เขาจะปรับตามอัตโนมัติตามเครื่องของเขาเนาะแล้วก็เราสามารถ custom ได้นะผม refresh rate ของเราเนี่ยเราจะตั้งค่าที่เท่าไหร่โดมมันจะมีอยู่ที่ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับผมโดยที่ปกติเนี่ยอย่างที่ผมผมก็ตั้งไปเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยนะครับเรื่องต่อไปนะผมคือเรื่องของ sound นะผมที่เขาเรียกว่า sound assistant นะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่หลายคนอาจจะได้ใช้เนาะเผื่อที่บอกว่า การควบคุมเสียงของแต่ละคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเวลาทำอะไรอยู่เนี่ยอยากให้เสียงนู่นเสียงนี่เนี่ยมันดังเบาไม่เท่ากันนะผมเราสามารถทำได้อย่างเช่น สมมติว่าเราเปิด YouTube อยู่แล้วเราเปิดเว็บไซต์แล้วเราดูวิดีโอในเว็บไซต์อยู่แล้วก็อยู่วิดีโอ YouTube เราก็ยังไม่อยากหยุดมันเล่นไปพร้อมกันอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะ custom เสียงนะผมในการที่แบบว่าเพิ่มลดเสียงของแต่ละที่เนี่ยให้มันแตกต่างกันหรือว่า custom ตามใจเราเลยว่าเราจะเพิ่มลดเสียงเอาตรงไหนดังกว่ากันนะผม โดยที่เราสามารถไปที่ตั้งค่าแล้วก็มาตรงที่ Sound นะผมแล้วก็มาที่ Sound Assistant นะครับผม โดยตัวนี้เนี่ยมันจะมีคำว่า Adjust Media Sound in Multiple App นะครับผมหรือว่า Multiple Audio Source เนี่ยสองตัวเนี่ยเรากดเปิดให้หมดเลย แล้วมันจะใช้งานยังไง เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับผมว่ามันทำยังไง ก็สมมติว่าผมเปิดตั้งค่าแล้วนะผมผมมาเปิดแท็บของ Google Chrome นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดตัวของ YouTube ไปด้วย อ่าเป็นสองแอปแบบนี้นะผมแล้วก็อ่าลองเปิดเสียงสักอันนึง แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย ก็เปิดอะไรก็ได้อีกสักอันหนึ่ง อ่ะพอเราเปิดสองอันเนี่ยดนตรีมันก็ชนกันใช่ไหมมันสามารถปรับแบบนี้ได้นะผมโดยการที่แบบว่าเรากดปุ่มเพิ่มลดเสียงหนึ่งครั้งมันจะมีไอคอนตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดตรงนี้เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่าอ่าเสียงธรรมดาที่ default ของเครื่องเนี่ยมันก็ขึ้นให้ หรือว่า เสียงนี่คือเสียงของ Google Chrome นะลดลงหน่อย เพิ่มขึ้นหน่อย เสียง YouTube ลดไปเลยอะไรเงี้ย ปิดไปเลยแต่ภาพมันเล่นอยู่ปิดแค่เสียงไปอะไรเงี้ยเราสามารถ custom แล้วก็ปรับอย่างนี้ตามใจเราได้เลยนะครับผมอยากให้เสียงอันไหนดังอันไหนเบาอะไรเงี้ยถ้าเปิดโหมดเนี่ยก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับก็สามารถดูคอนเทนต์สองอย่างไปพร้อมกันโดยที่ไม่ต้องกดหยุดอันนี้หรือว่าอะไรเงี้ยสมมติว่าเฮ้ยบางทีเปิด YouTube แล้วอ่านอะไรหรือว่าดูวิดีโอตรงเนี้ยที่มันเป็นจริงจังดูคอร์สเรียนอะไรอยู่ หรือว่าอยากเปิด sound บรรเลงไปด้วยอะไรเงี้ยก็สามารถตั้งค่าแบบนี้แล้วก็ตั้งค่าให้เสียงเพลงดนตรีใน YouTube เนี่ยให้มันเบาลงได้นะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ต่อมานะผมคือเรื่องของ Data Speed เนาะเผื่อใครที่อยากใช้แท็บเล็ตแล้วก็อยากเห็นว่าแบบตรง Status Bar ตรงข้างบนเนี่ยมันขึ้นแถบแบบว่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตของเราได้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตมันส่งเข้ามาในเครื่องนี้เท่าไหร่แล้วนะผม เราสามารถไปที่ตั้งค่าได้นะผม ก็เลื่อนไปที่ notification แล้วก็ control center นะครับผมเราจะเห็นตรงคำว่า status bar นะครับผม status bar เนี่ยกดเข้าไปเลยนะผมเราจะเห็นว่าอ่ามันจะมี show notification icon ใช่ไหมผม แล้วก็อันที่สองเนี่ย show connection speed นะครับผมก็กดไปเลย จากนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นว่าตรงมุมตรงนี้นะผมผมจะยกให้ทุกคนดูว่าอ่าเห็นไหมมุมตรงนี้เนี่ยมันก็จะ มุมข้างบนนี้มันก็จะเห็นว่าเลขมันกำลังวิ่งอยู่นะผมเวลาเราใช้อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนะก็จะเห็นว่าเฮ้ย เวลาเราใช้อินเทอร์เน็ตเห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าแบบอ่าอินเทอร์เน็ตมันวิ่งอยู่เท่าไหร่เวลาเล่นเกมหรือว่าทำอะไรเนี่ยก็จะได้รู้สึกว่าแบบเอออยู่อยู่เน็ตเรามันช้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะผมคือ App Drawer นะครับผม App Drawer เนี่ยก็คือเรื่องของการที่แบบว่าเราสามารถตั้งค่าหน้าจอนะเผื่อใครที่ไม่ชอบหน้าจอแบบนี้อยากปัดขึ้นมา แล้วก็เจอเมนูนะผมไม่อยากเลื่อนเป็นหน้าต่อหน้าอย่างนี้นะผมทุกคนสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ ทุกคนสามารถไปที่ตั้งค่านะผมจากนั้นเนี่ยมาที่ Home Screen นะครับผมซึ่ง Home Screen เนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้เราใช้ Classic อยู่ใช่ไหมทุกคนสามารถเปลี่ยนเป็น App Drawer อย่างนี้ได้นะผมโดยที่สามารถตั้งค่าก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ให้มัน reload แป๊บหนึ่งแล้วคุณสามารถปัดขึ้นมาแล้วก็จะเห็นแอปอย่างนี้นะครับผม โดยที่ใครที่ชอบแบบนี้ก็สามารถตั้งค่าให้มันเป็นแบบนี้ได้นะครับแล้วสำหรับผมผมชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมชินกับอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ ต่อมาคือการตั้งค่าจอให้มันได้ใช้งานเต็มจอแบบนี้ ผมสามารถใช้งานได้ทุกพื้นที่ไม่ต้องมีแถบเครื่องมืออะไรมาบังนะครับผมโดยที่หลายคนเนี่ยให้ซื้อไปครั้งแรกเนี่ยอาจจะเจอแท็บเล็ตที่มันมีหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ คือถ้าซื้อไปครั้งแรกหลายคนอาจจะได้ default ที่มันเป็นแบบว่ามีตั้งค่าแบบเนี้ยมีปุ่มให้กดอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีส่วน part ข้างล่างนี้ใช่ปะที่มันจะแบบว่าไม่ได้ใช้งานที่มันจะมีประโยชน์แค่แบบกดปุ่มนั้นปุ่มนี้ปุ่มนั้นอะไรเงี้ยแค่นี้เลย เราก็สามารถไปที่ตั้งค่านะผมแล้วก็ไปที่ Home Screen เหมือนเดิม Home Screen แล้วก็จะมีคำว่านี่นะครับ System Navigation นะครับผมสามารถไปที่ปรับเป็น Gesture ได้นะครับผมแล้วก็ จะเลินก็ได้ว่าแบบ Gesture มันใช้งานยังไงนะผม แล้วก็ ก็ทำตาม step เขาไปนะผมว่าเขาให้ทำยังไงนะผมแล้วก็ทำอย่างนั้นนะครับ ก็ทำไปเลย แล้วก็เนี้ย ก็เป็นการควบคุมซ้ายขวาอะไรเงี้ยก็ทำได้เลย Switch ก็สามารถปรับตรง อ่าบาร์ตรงนี้ที่มันเป็นแบบเส้นยาวๆตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เข้าใจก็เรียนรู้ตามเขาก็ได้นะครับผมก็สามารถใช้งานได้เต็มจอแบบนี้ได้เลยนะครับต่อมามาถึงเรื่องของการแบบว่า password and security ต่างๆ หรือว่าการล็อกจอเนี่ยมันมีแบบการล็อกแบบไหนบ้างนะผมโดยที่จะพาทุกคนไปดูว่าตัวนี้เนี่ยมันล็อกอะไรได้บ้างนะครับมาที่ตั้งค่าแล้วก็มาดู password security นะผมทุกคนจะเห็นว่ามัน screen lock ได้นะผมตอนนี้ผมก็ตั้ง screen lock อยู่โดยการที่แบบใส่ PIN เข้าไปเนาะจากนั้นเนี่ยมันมีอะไรต่อ face lock ก็มีนะผมแล้วก็ Bluetooth device นะผมสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth กับเครื่องอื่น แล้วก็ ปลดล็อกได้เนาะก็สามารถลองไปตั้งค่าได้นะผมว่าอยากใช้แบบไหนนะผมปกติก็ Face Lock ก็น่าจะสะดวกสบายที่สุดแล้วนะครับผมต่อมานะผมคือเรื่องของการโคลนแอปหรือว่า Double App Duo App นะครับผมโดยการที่เราสามารถเปิดไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมแล้วก็เลื่อนมาเจอคำว่าแอปเนาะเราก็จะเห็นคำว่า Duo App เราสามารถทำให้แอปแต่ละแอปที่เรามีอยู่เนี่ยเป็น Duo ได้นะผมหรือว่ามี สอง อันได้ในเครื่องเดียวนะผมมันก็สะดวกสบายสำหรับใครที่อาจจะอย่างสมมติว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ อะไรเงี้ยหรือว่า Facebook ที่ มี สอง บัญชี แต่ว่าไม่อยากสลับแอปไปมา login logout เรื่อยๆ อะไรเงี้ยมันแบบลำบากอะไรถึงแม้ว่าเขาจะมีฟังก์ชันในการที่แบบว่า save โปรไฟล์ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่สะดวกเนาะยิ่งไลน์ยิ่งแบบว่าโหมันลำบากมากในการใช้งานเนาะก็สามารถโคลนแอปได้โดยที่เข้ามาที่แอป แล้วก็อย่างที่บอกว่ามาที่ Duo App นะผมจากนั้นเราก็เปิดแอปที่เราต้องการได้เลยว่าเราอยากจะโคลนไหมก็กดเปิดให้มันเป็น Duo App ได้นะผมอย่างตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนะผมก็คือการโคลนตัว ไลน์ เนาะก็เราก็จะเจอว่าเรามีแอปพลิเคชัน ไลน์ สอง อันแล้วนะครับผมก็ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่แตกต่างกันสามารถใช้งานได้ สอง บัญชีนะครับและต่อมาคือฟีเจอร์สำหรับใครที่แบบโอ้ยชอบความเป็นส่วนตัวถึงแม้ว่าแท็บเล็ตนี้ฉันอาจจะไม่ได้ใช้คนเดียว อาจจะเอาไว้ใช้กับครอบครัว แต่ว่าบางแอปพลิเคชันเนี่ยฉันก็ต้องมีความเป็นส่วนตัวก็คือเรื่องของ App Lock นะครับผม App Lock ทำยังไง มันสามารถทำได้ผมในเครื่องนี้เผื่อใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะก็สามารถเข้ามาที่ตั้งค่านะผมแล้วจากนั้นเนี่ยก็มาที่คำว่าแอปทุกคนจะเห็นคำว่า App Lock ไหมครับ นี่ทุกคนสามารถ turn on ได้เลย จากนั้นอ่ะก็สร้าง pattern อะไรมาก็ได้อ่ะสมมติว่าผมทำแบบนี้ ผมสร้าง pattern ของผมละ โอเคเราก็สามารถเลือกแอปได้นะผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบว่าเพิ่ม Account มาเพื่อ reset password อะไรต่างๆได้เนาะ นี่ก็จะเห็นว่าแบบเอ้ย App Lock เนี่ยมันสามารถใช้กับแอปไหนได้บ้างนะผม แล้วก็เลือกได้ว่าเราจะล็อกแอปไหนบ้างอะไรเงี้ย สมมติว่าผมกด use app lock ไปหมดเลยนะครับ อ่ะ ลองไปเข้า Facebook ดู อ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมทุกคนก็จะมีความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับผม วิธีการง่ายๆในการแบบว่า อ่าใช้แท็บเล็ตอาจจะมีหลายคนที่ยืมไปใช้ในบ้านอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่อยากให้เขาเล่นสิ่งนี้ของเรา ก็ทำได้ผมจากนั้นก็เป็น สิ่งที่ป้องกันความปลอดภัยของเราเนาะ ต่อมานะผมเป็นอีกฟีเจอร์สำหรับคนที่รัก privacy นะผมก็คือเรื่องของการซ่อนรูปภาพนะครับ ซึ่งอ่ะเราแอปไปแล้วนะผมรูปภาพบางรูปภาพอาจจะไม่อยากให้ใครเห็นนะครับผมโดยสามารถทำได้ไม่ยากเลยนะครับผมทุกคนเข้ามาที่แกลเลอรี่รูปภาพก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาดูรูปภาพของตัวเองว่ามันมีรูปภาพอะไรบ้างที่ไม่สามารถเปิดเผยแพร่ให้ใครได้เห็นได้นะครับผมก็อย่างแรกนะก็คือเลือกรูปก่อนนะครับผมรูปที่ต้องการจะซ่อนเนาะก็เลือกไป สมมติว่ารูปแบบนี้แบบนี้ไป สมมติทุกคนเลือกรูปที่ต้องการแล้วนะผมอ่าเป็นรูป สาม รูปนี้เนาะทุกคนสามารถกดที่คำว่า add to album ได้นะผมทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีคำว่า private album นะครับ สามารถกดเข้าไปเลยนะครับผมก็เขาบอกว่า to view the item you made a private swipe down to in album นะผมก็โอเคเขาก็จะบอกเรื่องของการเก็บเป็นยังไงบ้างนะผมสามารถเก็บไฟล์ต่างๆ ไว้ที่โดยที่ไม่ต้อง sync กับอะไรก็ได้ ซ่อนในอัลบั้มได้เลยนะครับผมก็กดโอเคไปเลยก็กด password ตัวนี้นะผมตั้งค่าไป มันสามารถตั้งค่าได้นะผมมันจะเป็นการตั้งค่า password ใหม่อาจจะไม่ต้องค่าตั้งค่ากับ App Lock ก็ได้นะผม นี่มันก็จะหายไปจากอัลบั้มของเราแล้วนะแล้ววิธีการที่จะเข้าไปดูอัลบั้มนั้นนะผมมันไม่ได้ยุ่งยากเลย แล้วก็บอกเลยว่าถ้าใครไม่รู้ฟีเจอร์นี้มาก่อนเนี่ยไม่มีทางหาอัลบั้มนั้นเจอเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ข้างล่าง มันไม่ได้อยู่ให้เราเห็นเลยนะผมแต่มันอยู่ตรงนี้แล้วกดตรงนี้ตรงอัลบั้มนะผมแล้วเราก็ดึงอย่างนี้ มันก็จะถามให้ขึ้น password นะผม โอเค ยังไม่ต้อง add ก็ได้อ่ามา ก็จากนี้ก็จะเห็นอัลบั้มที่เราซ่อนไว้แล้วนะครับเป็นฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เหมาะกับการซ่อนรูปภาพที่แบบอาจจะเป็นรูปภาพสำคัญหรือว่ารูปภาพที่เราไม่อยากให้ใครเห็นได้นะครับต่อมานะผมคือฟีเจอร์ของการ screenshot นะครับผม screenshot เนี่ยก็คือง่ายๆเลยนะครับผมโดยที่เราสามารถใช้นิ้ว สาม นิ้วน่ะรูดลงแบบนี้ได้เลย มันก็จะเกิดการ screenshot ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในอัลบั้มของอันนี้อยู่ private อยู่เราสามารถไม่ screenshot screen เราไม่สามารถ screenshot ได้ผมเดี๋ยวเราออกมาแล้วก็ให้ทุกคนเห็นว่า เราสามารถใช้นิ้ว สาม นิ้วนะผมในการแคปหน้าจอแบบนี้ได้ ง่ายๆเลยนะครับผม อ่าไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเลยนะ คือเปิดกล่องมาก็สามารถใช้นิ้ว สาม นิ้วทำแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือสำหรับใครที่อาจจะเป็นสายที่แบบว่าอยาก manual อยู่อยากใช้มืออยู่ก็กดปุ่ม power แล้วก็ volume down นะผมกดตรงนี้ สอง ปุ่มนี้นะครับผมแล้วก็ กดเลยนี่ก็จะเป็นการแคปหน้าจอเหมือนกันนะครับแล้วเรื่องของการแคปจอเนี่ยสำหรับใครที่อยากแคปจอแล้วก็อยากได้แค่บางส่วนเฉยๆไม่ได้อยากแคปทั้งจอนะครับผมเราสามารถใช้เหมือนเดิมก็คือนิ้ว สาม นิ้วโดยการกดลงไปค้างแบบนี้ มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็ drag drag อย่างนี้เลย ทำแบบเนี้ยครอบไปจะส่วนที่เราอยากได้นะผมจากนั้นเนี่ยก็กด save ได้กด edit ได้กดแชร์ได้นะครับผมสามารถทำได้หมดเลยนะครับ อ่ะจะเป็นวงกลมเป็นอะไรยังไงก็ได้นะครับผมในที่ตามที่เราต้องการเลยอยากให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็เขาเฉพาะจุดได้ก็กด save ได้มันก็จะ save ไปแค่นี้นะครับต่อมานะผมมาดูเรื่องของ Screen Record กันบ้างดีกว่า Screen Record เนี่ยเราสามารถปัดมาที่ตรงตัวของนะครับผม menu bar ที่เป็น slide bar ตรงนี้เนาะคู่คนจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะมีคำว่า Screen Screen Record เลยนะครับผมสามารถกดเข้าไปได้โดย Screen Record เนี่ยมันมีการตั้งค่าได้นะผมเราสามารถตั้งค่าอ่า resolution เท่าไหร่นะผมตามที่เราต้องการเลยนะผมจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ก็ได้นะผมหรือว่าสูงขึ้นมาหน่อยก็ได้ quality เท่าไหร่นะผมก็สามารถตั้งค่าได้ ทุกอย่างมัน custom ได้หมดเลยนะผมว่าเราจะตั้งค่าแบบไหนจะใช้เสียงไหม System Sound ไหมใช้ไมค์ไหม frame rate เท่าไหร่นะผม frame rate ถึง เก้าสิบ เฟรมเลยนะ ก็สามารถตั้งค่าได้นะผมทีนี้สมมติว่าเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นี่ครับกด record อย่างนี้ได้ง่าย ๆ เลย มันก็จะ record ให้เราเห็นตรงนี้นะผมนี่ทุกคนเห็นปะมันมืดๆเล็กๆตรงนี้นะผมอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากๆนะ อ่ามันก็จะบวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามวินาทีที่เขาให้ไปเนาะจากนั้นถ้าเสร็จก็กด save มันก็จะ screen record save ในเครื่องของเราได้เลย ต่อมาคืออีกฟีเจอร์หนึ่งนะผมที่มันมีในตัวเครื่องด้วยนะผมก็คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า clear speaker นะผมโดยที่เราสามารถมาที่ตั้งค่าเนี่ยแล้วก็มาตรงคำว่า additional setting นะครับผมหรือว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมเนาะทุกคนจะเห็นคำว่า clear speaker นี้นะผมโดยที่มันสามารถกดแล้วก็ clear speaker บางทีอาจจะเสียงลำโพงไม่ชัดเสียงลำโพงเหมือนมีอะไรเข้านิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เคลียร์ให้มันแบบว่าชัดเจนขึ้นได้นะครับ ก็สามารถกด got it เข้าไปได้เลย มันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ครับผมที่ทุกคนคุ้นชินกันว่าเฮ้ยมันมีเสียง clear speaker แบบนี้นะอะไรเงี้ยก็รอจนเขาเสร็จนะผมก็จะได้ speaker ที่แบบชัดเจนเหมือนเดิมเนาะต่อมาเราก็อยู่ในตัวของ additional setting นะผมก็มาอยู่ตรงนี้เลย Game Turbo นะครับผมซึ่ง Game Turbo เนี่ยเป็นอะไรนะครับผมคือในนี้เนี่ยมันก็จะเป็น part ที่เหมือนว่าตามชื่อเลย Game Turbo ก็เหมือนเหมือนกันแบบว่า boost เกมที่แบบเรามีในเครื่องอยู่เนี่ยให้มันเล่นได้ดีขึ้น หรือว่าให้มันเล่นได้แรงขึ้นอะไรเงี้ยผมก็สามารถเปิดโหมดนี้แล้วก็เข้าไปเล่นเกมได้บางทีอาจจะทำให้เกมทุกคนเนี่ยสนุกมากขึ้นก็ได้นะผมมันสามารถ boost performance เพิ่มขึ้นได้เนาะต่อมานะผมเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ในตัวของ Xiaomi Tablet Pad หก ตัวนี้นะผมเขาใส่ให้มาด้วยก็คือ Virtual RAM นะครับอธิบายนิดนึงนะผมสำหรับใครที่อาจจะไม่รู้จัก Virtual RAM เนาะ Virtual RAM เนี่ยมันคือ RAM ที่เขาเนี่ยเพิ่มให้จากที่เขาใส่ RAM มาให้อยู่แล้ว เราสามารถไปเปิด Virtual ที่มันเหมือนแบบเป็นตัว RAM จำลองอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยทำให้เราสามารถมี RAM เพิ่มขึ้นทำให้เครื่องเราเร็วขึ้นได้ อย่างตัวนี้เนี่ยที่ตัวอย่างที่เห็นนะครับผมคือ RAM เขาให้มาแปดจิกแล้วมันบวก สาม ใช่ไหมบวกสามเนี่ยมันมายังไงผม RAM ตัวนี้เนี่ยเขาไปดึงตัวมาจาก เอส เอส ดี ของตัวเครื่องที่เขาให้มาเนาะอย่างเช่น สมมติตัวนี้เนี่ยเครื่อง เอส เอส ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะผมดึงมาสามจิกเป็น RAM เราก็จะได้ เอส เอส ดี นั้นเหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจิกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการทดแทนกันไปเพื่อแลกกับเครื่องเร็ว แต่ว่าได้ความจำที่ลดลงนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับผมอันทีนี้เนี่ยมาดูกันว่าถ้าทุกคนอยากตั้งค่า Virtual RAM เนี่ยต้องตั้งค่ายังไงนะผมเดี๋ยวมาดูกัน เหมือนเดิมนะผมไปประเทศตั้งค่าแล้วทุกคนมาที่ additional setting นะครับผมจากนั้นเลื่อนมาทุกคนจะเห็นคำว่า Memory Extension นะผมก็คือการขยาย Memory ขึ้นมาเนาะทุกคนก็จะเห็นว่าอาจจะปิดก็ได้เพื่อใช้ความจำทั้งหมดแต่ผมไม่ต้องเพิ่มแรม แปด จิก โอเคแล้ว เครื่องไม่ช้าแล้วนะผมหรือว่าจะเพิ่มสูงสุดถึงห้า จิกก็ทุกคนก็สามารถกดเข้าไปได้เลยอย่างกดตรงนี้มันก็จะเกิดการ reboot สักพักหนึ่งนะครับผมจากนั้นเนี่ยมันก็จะดึงตัวของแรมตัวนี้เนี่ยมาทำให้เราสามารถมีแรมสเปคแรมเพิ่มมากขึ้นจะเป็น virtual RAM นะครับผมก็มาเช็ค device นี้ได้ ผมจะเปิดที่ สาม เหมือนเดิมนะ ใครที่อยากกดเพิ่มก็กดเพิ่มแล้วก็ reboot เครื่องได้เลยนะครับผม reboot เครื่องก็คือ restart เครื่องนะผมมันก็จะเพิ่มตัวนี้เป็นแปดบวกห้าให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ต่อมาแล้วผมเราอยู่ในโหมดของ additional setting นี้อยู่เนาะก็ถัดมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบว่าอ่าฟีเจอร์ Video Toolbox นะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรนะผมตัว Video Toolbox นะครับผมมันจะเป็นตัวที่เราให้เราเนี่ยสามารถ custom วิดีโอที่เราดูเนี่ยแบบอยากปรับสีปรับสไตล์ picture ปรับเสียงอะไรต่างๆนะมันสามารถปรับได้มากขึ้น มากขึ้นยังไง เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับผมว่าอ่าสมมติว่าเราตั้งค่าฟีเจอร์อ่าพวกนี้ Video Toolbox เนี่ยให้มันทำงานกับ YouTube กับอะไรต่างๆ ที่เราตั้งค่าไว้เนาะคนก็จะสามารถดูได้นะผมว่าตอนเราดูนะเราสามารถปรับอะไรได้บ้างนะ สมมตินะผมเปิดวิดีโอใน YouTube สักคลิปหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราดูคอนเทนต์แบบนี้ใช่ไหมผม ทุกคนจะเห็นว่ามันสามารถปรับมุมนี้ได้ ทุกคนจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับอะไรได้อย่างอย่าง Dolby Atmos
หลักๆคร่าวๆสเปคที่เป็น Official เนี่ยก็ประมาณนี้
นะครับผมมันก็สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ ปรับแบบนี้ปรับภาพปรับสไตล์ภาพอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับผม เอช ดี อาร์ ต่างๆ Original เพิ่มแสงอบอุ่นเลยโทนนู้นขาวดำอะไรเงี้ย ก็สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ
ความเรื่องเรื่องไหนบ้างที่ประทับใจกันบ้างผมหรือว่าเรื่องไหนบ้างที่แบบเฮ้ยเป็นข้อสังเกตกันบ้างนะครับ
ก็สำหรับใครที่อาจจะอยากเอาไปดูคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อให้มันมีความรู้สึกว่าเอออยากปรับให้โทนสีมันได้ตามใจเรา หรือว่าอยากดูสไตล์นี้แก้ไขนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ต่อมานะผมเรามาต่อกันเรื่องอีกเรื่องหนึ่งดีกว่า ก็คือเรื่องของ Second Space ในตัวเครื่องนี้นะผม เราสามารถทำให้แท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยเป็น สอง เครื่องได้ ก็คือหมายความว่าการเก็บข้อมูลการโหลดแอปพลิเคชันเนี่ยแตกต่างกันนะผมโดยการที่แบบว่าแบ่งให้เครื่องเครื่องเดียวเนี่ยเป็นสอง Account ได้หรือว่าเป็นสอง Space ได้นะครับผมก็คือเรานะผมสามารถเข้าไปในตัวของตั้งค่าเนาะแล้วก็กด Search ก็ได้ว่าแบบ Second Space นะผมจากนั้นเนี่ยเราจะกดเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นว่าเนี่ยสองพื้นที่ใน หนึ่ง เครื่องนะครับผมก็สามารถกด continue ได้เลย คือในตัวสอง Space เนี่ยผมการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้ดูยุ่งยากการสลับอะไรมันก็ดูง่ายนะผมโดยที่เราสามารถตั้งค่ากำหนดด้วยการใส่ password ได้ผมโดยที่เราอาจจะกำหนดลักษณะ password อ่าเครื่องแรกเป็นแบบสมมติเป็นตัว W แบบเนี้ยมันก็จะล็อกอินเข้าเครื่องแรก แล้วก็อันที่สองเนี่ยเครื่องที่สองที่เราอยากใช้งานเนี่ยที่เป็นเครื่องส่วนตัวของเรานะครับผมเราก็สามารถใช้เป็นตัว L อย่างนี้มันก็จะล็อกอินใส่อีก space หนึ่งที่มันเป็นเครื่องที่สองนะครับผมก็ถือว่าง่ายมากก็แนะนำให้ทุกคนใช้เป็น password นี้นะผมเวลาเปิดเครื่องมาเนี่ยมันจะได้ใช้ง่ายๆนะผมก็คือสามารถเซตได้เลย สมมติถ้าใครยังไม่เห็นภาพผมเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูอันนี้ผมขอใส่รหัสของผมแป๊บหนึ่งอันนี้บอกก่อนว่าถ้าสมมติว่าทุกคนเซตรหัสเป็น PIN อย่างผมนะผมก็สามารถใส่เป็นเลข PIN ก็ได้ แต่ละอันนะก็ใส่ให้ต่างกันเนาะคือ space หนึ่ง space สองที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ยทุกคนคือเราสามารถที่จะแบบว่าเซตรหัสผ่านที่เราเคยตั้งไว้ตัวเลขของ space แรกเนี่ยทุกคนอยากตั้งเป็นแบบไหนตัวเลข space ที่สองเนี่ยผมอยากตั้งเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยผมก็เซตรหัสผ่านที่ต่างกับ space แรกนะผมเราก็จะได้ space สอง space นะผมเราที่มันแตกต่างกัน จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ space ใหม่ที่ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับแอปแรกทุกคนจะเห็นตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมว่า ตอนนี้เนี่ยมันเหลือแค่แอปที่เป็นแอปของเสี่ยวหมี่ในเครื่องเลยนะครับไม่ได้มีแอปอะไรที่เราโหลดมาเพิ่ม แต่ว่าถ้าอยากสลับไปใช้แอปนั้นเนี่ยผมแอปที่ space แรกที่เรามีอยู่เนี่ยก็แค่ล็อกจอ แล้วก็เปิดมาแล้วก็ ใส่รหัสผ่านของเครื่องแรก มันก็จะพาทุกคนเนี่ยมาที่หน้าแรกนะครับผมนี่เห็นไหม เนี่ยทุกคนก็รอนิดนึงนะครับผมมันก็จะ reload space แรกมาให้เราที่มันมีทุกอย่าง ทีนี้ อยากกลับไปที่อันเดิมที่เป็น space ที่สองที่เอาไว้ทำงาน ก็ใส่รหัสผ่านของ space ที่สอง มันก็จะเป็นหน้าที่สองแบบนี้เลย บอกเลยว่าอันนี้คือสะดวกสบายแล้วก็ง่ายมากนะสำหรับใครที่มีแท็บเล็ตเครื่องเดียวแต่ว่าเหมือนได้ใช้สองเครื่องนะผมก็ถือว่าฟังก์ชันนี้ฟีเจอร์นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เลิศอยู่เหมือนกันนะครับและนี่ก็คือฟีเจอร์ทั้งหมดที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้กันนะผมว่าถ้าซื้อ Xiaomi Pad หก ตัวนี้ไปเนี่ยจะสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะผมแล้วก็จะใช้ยังไงให้คุ้มดีมันมีฟีเจอร์มีฟังก์ชันอะไรที่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมันบ้างนะผมทุกคนก็สามารถกลับมาดูคลิปนี้เรื่อยๆได้นะผมสามารถฟีเจอร์ไหนที่เอ้ยเห็นแล้วจำไม่ได้ว่าต้องใช้ยังไงก็สามารถกลับมาดูคลิปนี้ได้เนาะเผื่อว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแบบประโยชน์ต่อหลายๆคนที่กดสั่งซื้อไปแล้วนะผมหรือว่ากำลังตัดสินใจจะซื้อรุ่นนี้อยู่นะผม Xiaomi Pad หก ตัวนี้เนาะก็ใครที่อยากซื้อเนี่ยก็ในกล่องเนี่ยเขาจะมีมาให้แค่ตัวเครื่องนะผมปากกากับคีย์บอร์ดที่มันสามารถใช้งานได้นะทุกคนสามารถไปซื้อเพิ่มได้เนาะในช็อป Xiaomi เลยสำหรับใครที่อยากจะได้โปรโมชั่นนะก็แนะนำให้สั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ดีกว่านะครับผมเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นออนไลน์ได้แบบเยอะมากๆเลยนะผมหลายคนก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเครื่องนี้เนี่ยมันดัก หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะแต่ว่าหลายคนก็ได้ไปในราคาหลัก แปดพัน อะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะจัดโปรอย่างนี้อีกนานแค่ไหนแต่ผมใครอยากได้เนี่ยก็ลองรีบไปซื้อไปหาซื้อในช็อปออนไลน์ก็ได้หรือว่าลองกดในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้นะผมเพื่อที่จะอ่ะได้ไปซื้อเร็วๆนะผมก็แปะเป็นร้านช็อปของ Xiaomi อะไรให้ไปเลยนะครับผมในช็อปออนไลน์เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะผมก็ครั้งหน้าอยากให้รีวิวตัวนี้ทำอะไรอีกบ้างผมอยากให้เอาไปตัดต่อวิดีโอไหมอยากให้ลองทำงานไหมก็อาจจะทำเป็น short เป็นสั้นๆให้ทุกคนได้ดูเนาะเพื่อแบบดึงคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่ทุกคนอยากรู้จริงๆอะไรเงี้ยก็จะ อาจจะมาทำเป็น short ให้ทุกคนได้ดูว่าเฮ้ยประสิทธิภาพมันเป็นยังไงเผื่อแบบไม่อยากดูคลิปยาวๆแบบนี้แล้วผมว่ามันบางทีอาจจะนานเกินไปสำหรับหลายๆคนหรือเปล่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมคลิปนี้ขอลาทุกคนไปก่อนและนี่คือทั้งหมดจาก DK Land ครับ